ทำไมคนอังกฤษถึงจ่ายบิลค่าไฟค่าแก๊สแบบเหมาจ่าย ที่เนี่ยอากาศมันไม่เหมือนกับบ้านเราเลยค่ะ หน้าร้อนก็ร้อนจริง หน้าหนาวก็คือหนาวแบบติดลบเลยเธอ จากที่ใช้ไฟแค่นิดเดียวช่วงหน้าร้อน พอเข้าหน้าหนาว ค่าไฟค่าแก๊สมันก็เลยพุ่งพรวดขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยค่ะ นี้หม่อมมาพร้อมกับคำถามยอดฮิตจากเพื่อนๆทางบ้านนะคะ ที่ถามกันเข้ามาเยอะมาก ถามเข้ามาว่าทำไมคนอังกฤษถึงจ่ายบิลค่าไฟค่าแก๊สแบบเหมาจ่าย ช่วงหน้าหนาวก็มืดเร็วด้วยตั้งแต่บ่าย 3อากาศก็หนาวเย็นหิมะตกนะคะ ชาวอังกฤษก็เลยเปิดฮีตเตอร์ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ เพื่อรักษาอุณหภูมิในบ้านให้เราอยู่ได้แบบสบายๆ ลองนึกภาพตามนะคะ จากที่ใช้ไฟแค่นิดเดียวช่วงหน้าร้อน พอเข้าหน้าหนาว ค่าไฟค่าแก๊สมันก็เลยพุ่งพรวดขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกจ่ายตามจริงทุกเดือน หรือว่า pay on bill นะคะ บิลค่าพลังงานช่วงหน้าหนาวก็จะพุ่งสูงปรี๊ดอย่างน่าตกใจ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะคะ หน้าร้อนเราจ่ายแค่เดือนละ 50 ปอนด์อย่างเงี้ย แต่พอเข้าช่วงธันวาถึงมกราบิลอาจจะกระโดดไปที่ 200ถึง300 ปอนด์ได้ง่าย ๆเลยนะคะสำหรับหลาย ๆ บ้านนี่ก็เป็นภาระหนักเลยนะคะ ที่ทำให้การวางแผนการเงินในแต่ละเดือนเนี่ยเป็นเรื่องยากลำบากมาก ๆ เลยล่ะค่ะ นี่แหละค่ะก็คือที่มาของระบบที่ชาวอังกฤษส่วนใหญ่นิยมใช้กันนะคะ นั่นก็คือ Direct Debit หรือที่เรียกกันว่าจ่ายแบบเหมาจ่ายนั่นเองค่ะเพื่อนๆ แล้วระบบนี้มันทำงานยังไง ง่ายๆเลยนะ บริษัทพลังงานเขาจะคำนวณจากประวัติการใช้งานของเราตลอดทั้งปี สมมุตินะสมมติว่าคุณใช้พลังงานรวมทั้งปีเป็นเงิน 1,200 ปอนด์ใช่ปะเขาก็จะหารเฉลี่ยออกมาเป็นเดือนละ 100 ปอนด์แล้วคุณก็จ่าย 100 ปอนด์เท่านี้ไปทุกเดือนเลยค่ะ ไม่ว่าจะหนาวหรือว่าจะร้อน ฟังดูดีใช่ไหมคะ เรามาดูข้อดีข้อเสียกันนะคะ ข้อดีก็คือเราสามารถวางแผนการเงินได้ง่ายมากๆ เพราะว่าบิลมันจะมาเท่ากันทุกๆเดือน ไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าเดือนนี้จะจ่ายเยอะไหม แถมยังได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะคะ เพราะว่าบริษัทพลังงานหลายแห่งเลยเนี่ยเขามีส่วนลดเล็กน้อยให้กับลูกค้าที่เลือกจ่ายแบบ Direct Debit เพราะว่ามันช่วยให้บริษัทบริหารจัดการกระแสเงินสดได้ง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ข้อเสียก็มีนะคะ คือเราอาจจะจ่ายเกินจริง เพราะว่าบางช่วงที่เราใช้พลังงานน้อย เงินที่เราจ่ายไปมันก็ถูกสะสมไว้ในบัญชีของเรา ที่บริษัทพลังงานก็เหมือนเราให้เขายืมเงินไปใช้ก่อนว่าอย่างนั้นเถอะค่ะ แล้วเราก็ค่อยเช็คยอดนะคะ ถ้าเงินในบัญชีสะสมเยอะเกินไป เราก็สามารถติดต่อบริษัทเพื่อขอเงินคืนได้ค่ะ แต่ก็ต้องเป็นฝ่ายตามเรื่องเองนะ ถามว่ามีทางเลือกอื่นอีกไหมก็ต้องบอกว่ามีค่ะ ถึงแม้ว่า Direct Debit จะเป็นที่นิยมนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนเขาจะใช้ระบบนี้กันนะคะ ที่อังกฤษยังมีตัวเลือกให้เราเลือกอีก 2 แบบ